สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของชาวสิงห์นะคะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าใครถามว่าเอ้ยจะดูอะไรดี แจงจะบอกจริงๆเขียนใต้คลิปแล้วด้วยนะว่า ลองดูย้อนหลังแล้วก็เทียบเอากับชีวิตจริงของตัวคุณเอง เพราะว่าถึงแม้ว่าเวลาคนมาดูส่วนตัวแล้วแจงดูบอกให้ไปดูตามลัคนาบางคนเนี่ยเอ้ยเวลาดูในคลิปที่แจงอัดเนี่ยมันอาจจะไม่ตรง เพราะว่ามันแล้วแต่คน ก็เลยจะบอกท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลองย้อนกลับแล้วก็ดูเทียบเอาเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยอันไหนตรงกว่ากันจะเป็นลัคนาราศีนะคะ ก็แล้วแต่ในส่วนของชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มองว่าหลายๆเรื่องเนี่ยน่าจะมาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ partner หุ้นส่วน ความรักเสียส่วนใหญ่ เพราะว่าอะไร มันมีดาวกระจุกตัวอยู่ในเรือนที่7อ่ะแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมเลยนะคะ ตรงนี้ดาวพุธเข้าสู่ในเรือนที่ 7 แจงมองว่าตัวคุณน่าจะมีโอกาสได้คุยกับคู่ของคุณ หรือเป็นลักษณะของการได้คิด นะคะ อย่างมีเหตุมีผลเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการที่จะเลือกคู่นะคะ จำละครสมัยก่อนไม่ได้ รจนาเสี่ยงทายเหรอ หรืออะไร คือไม่ได้แบบว่าแค่โยนพวงมาลัยไปแล้วอะเป็นลักษณะของการใช้เหตุใช้ผลมากๆในการที่จะหาคู่นะ รวมไปถึงในส่วนของ partner หุ้นส่วนธุรกิจด้วย คุณอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยอยากจะมี partner หุ้นส่วนทางธุรกิจ แล้วก็เริ่มคิดเริ่มมีการติดต่อ negotiate ต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน แล้วพอวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ มีดาวศุกร์เข้าสู่ในเรือนที่ 6 นะคะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์รวมถึงการเงินต่างๆ ค่อนข้างจะชัด คือความรักมีโอกาสเจอจากคนในที่ทำงาน ลูกน้องบริวารรุ่นน้องก็ได้ หรือว่าจากการที่พาตัวเองไปฟิตเนสไปออกกำลังกายแล้วเจอ รวมไปถึงในเรื่องของการงานที่เป็นงานประจำ ถ้าทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับพวกความสวยความงาม หรือว่าตัวเลข finance หรือว่า แฟชั่นทำได้ดีมาก หรือเป็นลักษณะของการได้มีเงินพิเศษ อาจจะทำ OT เพิ่มเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ หรือในการต่อรองราคาต่อรองเงินเดือน มีโอกาสได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือเป็นลักษณะของการได้โบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ แล้วพอมาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ตรงนี้ก็ New Moon เกิดขึ้น การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของ partner หุ้นส่วนความรักนะคะ อาจจะเริ่มธุรกิจใหม่แล้วมี partner เข้ามา หรือเป็นลักษณะของการมีคู่ค้าใหม่ก็ได้นะพูดที่เป็นเรื่องงานบ้าง อาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ สมมุติ อยู่ๆก็มีคนมาขอเป็นหุ้นส่วนซะอย่างนั้นทำนองนี้นะคะชวนมาเป็นหุ้นส่วนหรือแม้แต่คู่ค้าคู่ขายคนที่ต้องดีลด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะให้ความร่วมมือกับทางคุณเป็นอย่างดีและถ้าในเรื่องของคดีความต่างๆโอกาสที่มันจะดีขึ้นนะคะพัฒนาขึ้นออกมาได้จบสวยนะคะค่อนข้างจะชัดเหมือนกันรวมไปถึงความรักก็โอเคละมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆค่อนข้างชัดหรือบางคนถ้าอยากแต่งงานมีโอกาสเช่นกันเนาะ แล้วพอ10 กุมภาพันธ์นะคะดาวพุธเข้าสู่ในเรือนที่8นะคะเข้าใจว่าทางคุณน่าจะมีโปรเจกต์นะนอกจากในเรื่องของ partner แล้วอะคุยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วพอมาช่วง10 กุมภาพันธ์เป็นจังหวะเหมือนกับอ่ะงั้นเรามาลงทุนธุรกิจกันอาจจะเป็นได้รับกองเงินรับเงินมาจากคนอื่นแล้วเอามาลงทุนก็ได้หรือตัวคุณอาจจะได้เงินที่เป็นเงินคนอื่น other people money ลงทุนได้กองทุนหุ้นประกันภาษีมรดกเงินตกเบิกการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือเป็นลักษณะของ มีคนให้เงินมาสอบชิงทุนต่างๆตรงนี้มีโอกาสที่จะได้นะคะแล้วก็พอ14 กุมภาพันธ์นะคะดาวอังคาร อังคารจะย้ายต้องบอกก่อนว่าช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยจนถึงประมาณ13 กุมภาพันธ์เนี่ยอังคารอยู่ในเรือนที่9ตัวคุณจะไปข้องเกี่ยวกับ 1การปฏิบัติธรรมการเดินทางไกลระยะไกลการศึกษาต่อระดับสูงเหมือนเป็นจังหวะต้อง active มากๆต้องขยันมากๆเดินทางไกลเยอะมากแล้วก็อาจจะเป็นการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ marketing ออนไลน์เนี่ยโฆษณาตัวเองเยอะมากเป็นพิเศษแล้วพอ14 กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวอังคารย้ายไปอยู่ในเรื่องของการงานมีชื่อเสียงใครได้ top sales มีโอกาสได้ top sales อยู่แล้วเนาะหรือเป็นลักษณะของการที่ เขาเรียกว่า มีชื่อเสียงมีคนรู้จักได้รับการยกย่องนะคะ recognize นะคะชื่นชมนะคะแล้วก็ถ้าทำบริษัทของตัวเองก็มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นงานประเภท ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องกลงานสายวิศวกรก่อสร้างอิฐหินดินทรายการเกษตรตรงนี้ค่อนข้างจะดีในช่วงเวลานี้ แล้วก็ อะไรอีก 18 กุมภาพันธ์ดาวอังคารขอโทษดาวอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ในเรื่องของการเงินคือตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย จนถึง 17 กุมภาพันธ์เนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในเรื่องของ partner หุ้นส่วนความรักเดือนนี้เป็นเดือน Popular Vote ของคุณแล้วพอเลยไป 18 กุมภาพันธ์มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินค่อนข้างจะชัดนะคะโดยเฉพาะเงินคนอื่นให้มา 19 กุมภาพันธ์ตรงนี้ full moon เกิดขึ้นในเรือนที่ 2 ก็ การเงินอีกนั่นแหละ เงินที่คุณหามาได้เองด้วยเหมือนกันได้เงินก้อนเข้ามานะคะ อันนี้รวมไปถึงพวกที่แบบเอ้ยมีคนยืมเงินไปแล้วถ้าจะมาคืนก็ช่วงเวลานี้ก็คือได้เหมือนกันนะเดือนนี้นะ แล้วก็บางคนอาจจะมีความอยากจะได้รถใหม่ ก็มีโอกาส เหมือนกันถอยรถใหม่นะหรือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องให้คุณค่าตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ชาวสิงห์นะชาวสิงห์ข้อเด่นของคุณก็คือเป็นคนที่เหมือนเป็น self of the attention ไปที่ไหนใครก็ให้ความสนใจคุณนะคะใครจะเป็นชาวส่องหรือว่าจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าถ้าจะไปงานราตรีสโมสรที่หนึ่งทุกคนในฟลอร์เนี่ยต้องหันมามองคุณหมดเลยทำนองนี้นะต้องโดดเด่นถ้าไม่สวยก็ต้องแปลกอะไรเงี้ยนะแต่โดยมากก็ต้องแบบเฮ้ยดูสง่างามทำนองนี้นะแล้วก็ใครที่จะเอาใจชาวสิงห์ก็พูดชมพูดยอเอาไว้เยอะๆแล้วชาวสิงห์เองคุณก็ต้องระมัดระวังถ้ามีคนมายอคุณเยอะๆเยินยอปอปั้นคุณเยอะๆให้นี้ให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยมันจะเอาใจมันจะมาเอาอะไรคุณหรือเปล่านะคะระวังตัวไว้ด้วยนะคะ ระวังด้วยนะเพราะว่า ในแต่ละทุกราศีมันมี pro and con ดีและไม่ดีทั้งนั้นทีนี้รู้เท่าทันตัวเองก็ดีเหมือนกันไม่ใช่เฮ้ยมีคนมาพูดชมฉันเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเขาต้องการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ need behind need อะคือความต้องการเขามากกว่านั้นอะมันจะมีอะไรเบื้องหลังของคุณอีกนะคะเรื่องจากนั้นอีกนะต้องระวังเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของไพ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ9ไม้เท้านะก็มีความกังวลใจไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ ถ้าจะเห็นจากหน้าไพ่9ไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าก็ปักตรงสวยนะคะ กิ่งก็มีใบไม้งอกงามมาดีนะคะแต่ให้สังเกตสีหน้าผู้ชายคนนี้นะเขามีความกังวลใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ถ้าจะเห็นว่ามีผ้าพันแผลนะคะปิดอยู่บนหัวเขาเนี่ยแสดงว่าเฮ้ย มันเคยเหมือนผ่านสมรภูมิรบรู้สึกว่ามีความเครียดเกิดขึ้นมีความกังวลใจยังตามมาอยู่เนืองๆนะคะ หลักๆเนี่ยถ้าไม่ใช่คนธาตุไฟก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะที่รู้สึกว่า ต้องกังวลต้องเฝ้าระวังอยู่แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยมันดีไหมมันก็ดีนะคะระวังในเรื่องของการใช้คำพูดทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนเยอะๆเป็นพิเศษนะคะพูดจาตรงไปตรงมามากเกินไป Hermit เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาต่างๆต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองรวมถึงสติปัญญาหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองเยอะๆนะคะมองว่าจังหวะนี้ ตัวเองเนี่ยเป็นช่วงหยุดดูอะไรบางอย่างนะคะความสัมพันธ์การงานการเงินเอายังไงต่อไปดีฉันจะไปทิศทางไหนต่อไปดีนะคะทั้งหลายทั้งปวงไพ่8ไม้เท้าเกิดขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะตรงนี้ที่บอกไประวังเรื่องการทะเลาะมากๆหรือว่าอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะเรื่องการทะเลาะกันมาเนี่ยไพ่8ถ้วยเกิดขึ้นด้วย เจนเข้าใจว่าที่ผ่านมาบางคนมีการทะเลาะกันไปบ้างแล้วนะคะทะเลาะกันไปบ้างแล้วไม่แน่ใจว่ากับคู่ครองความรักหรือว่าการงานการเงินนะคะระวังเรื่องการทะเลาะมากๆถ้าไม่ได้ทะเลาะกับใครจริงๆก็อาจจะเป็นความสับสนในใจเป็นพิเศษทำให้ตัวคุณอยากจะออกไปตามหาอะไรบางอย่างสมมุติบางคนมีเหตุทะเลาะกับคนในบริษัทแล้วอยากจะย้ายบริษัทก็ได้เหมือนกันทำนองนี้นะ เขาบอกว่าใจเย็นๆคิดดูดีๆก่อนถ้าจะย้ายงานไม่อยากให้จะย้ายในช่วงที่โดนบีบหรือว่าทะเลาะกับใครถ้าจะให้ดีไปสวยๆเนี่ยควรจะไปตอนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรา ทำตำแหน่งหน้าที่การงานเราดีแล้วเราไปเพื่อต้องการจะหา อะไรใหม่ๆออกจาก safe zone มากกว่าจะดีมากนะคะ ได้ไพ่ Major Arcana ด้วยกัน2ใบ The Hermit แล้วก็ Temperance นะคะไพ่จบของคุณนะคะถ้าถามเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายมีโอกาสค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็8ไม้เท้ากับ8ถ้วยยังไงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการไปจากตรงนี้อยู่แล้วนะคะบางคนไปตามหาความฝันตามหาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเฮ้ยอยากจะทำจริงๆนะคะเหมือนสิ่งที่ทำอยู่มันก็ดีแต่ว่ามันยังไม่ fulfill ความรู้สึกของคุณ Don't stop คืออะไรหยิบมาได้ไพ่ทะเลาะกันไม่หยุดหรอ หรือว่าบางทีบางเรื่องฉันเข้าใจว่า มันเป็นประเด็นที่คุณเองก็ไม่โอเคอะแล้วคุณก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับว่า ให้พูดความรู้สึกไปอะนะคะถ้าคุณจะพูดความรู้สึกคุณไปโอเคพูดได้นะแต่ว่าพยายามใช้คำให้ถูกต้องนิดนึงนะคะอาจจะเลือกใช้คำที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดูบาดหมางน้ำใจกันเกินไปทำนองนี้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสคือต้องพูดอะถ้าใครมีประเด็นอะไรต่างๆรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์กับตัวเองทำนองนี้นะเหมือนเขาบอกว่าให้คุณอะพูดได้แต่คุณต้องพยายามอย่าใช้คำพูดที่มันดูแบบเชื่อเฉือนน้ำใจคนเกินไปทำนองนี้นะเป็นการเคลียร์กันก่อนที่จะแบบออกมาจากตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าใครจะไปจากตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้รอก่อนนะรออะไรบางอย่างก่อนรอเคลียร์ก่อนหรือว่ารออะไรนะคะก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยเรื่องงานจะย้ายได้ย้ายไหมจะได้ไปไหมเนี่ยโอกาสได้ไปสูงนะคะเรื่องการเงินก็มีเป็นจังหวะภาวะหยุดหยุดดูดูอยู่ทำนองนี้นะทีนี้มาสรุปกันนะคะในแต่ละเรื่องถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นไงบ้าง ไพ่นี้เกิดขึ้นคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆของตัวเองเนาะ ถ้าไพ่ดาบเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารเยอะๆพูดขายเขียนเยอะๆเขียนบล็อกก็ได้หรือว่าขายของออนไลน์ก็ได้หรือว่าลงทุนก็ได้นะคะผ่านสื่อโซเชียลต่างๆตรงนี้ทำได้แล้วถ้าตามดาวของคุณเนี่ย เข้าใจว่าพอช่วงหลัง 15 กุมภาพันธ์ไปน่าจะดีขึ้นนะคะหมายถึงว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การลงทุนต่างๆนะคะถ้าถามเรื่องการเงินเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินช่วงประมาณกลางเดือนไปแล้วเหมือนกันนะคะแต่การเงินตรงนี้ระวังนิดนึงมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจไม่แน่ใจว่าเพราะว่าคนที่เคยมายืมเงินหรือว่าติดเงินอะไรคุณไว้เนี่ย มัน มันช้ากว่าจะเอามาคืนนะคะ แต่ถามว่าเดือนนี้มีโอกาสได้คืนไหมโอกาสได้คืนมีเหมือนกัน จังหวะนี้ หยุดดูสิ่งที่เหมือนผลประกอบการสิ่งที่ตัวเองลงทุนทำไปว่าเป็นอย่างไรบอกไปแล้วว่า ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนหลัง 18 กุมภาพันธ์ไปดาวอาทิตย์เข้าสู่ในเดือนที่ 8 การเงินที่เป็นคนอื่นเนี่ยดีมากๆ รวมไปถึงฟูลมูนเกิดขึ้นในเรื่องการเงินของคุณ บางคนรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจใหม่ อยากจะถอยรถใหม่ อยากจะแบบเหมือนแบบถอยรถก็ต้องซื้อรถไปใช่ไหมมีเงินได้มาแล้วก็ต้องเสียไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน รวมไปถึงในส่วนของ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคต่างๆ ใครอยากลองเสี่ยงดูก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็การเรียนเนี่ย โอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ได้ไพ่ Emperor เกิดขึ้นด้วย แล้วการเรียนนี้ถ้าเรียนเกี่ยวข้องกับเรียนภาษาเพิ่มเติม หรือไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะคะ มัน active มากช่วงครึ่งปี เอ้ยขอโทษครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะ ตรงนี้ คิดว่าไม่มีอะไรนะ เป็นออกแนวออกแรงเยอะเป็นพิเศษด้วยซ้ำเดินทางเยอะเป็นพิเศษ อาจจะบ้างานบ้าเดินทางมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ถ้าถามในเรื่องความรัก คือบอกไปแล้วว่ามี partner ได้ ระวังนิดนึง ระวังเรื่องอะไร คือมี partner มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆ มาจากที่ทำงานได้ แล้วก็เป็นลักษณะของการแบบ คุยกันพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แล้วพอช่วงปลายเดือนไปแล้วเนี่ย ระวังในส่วนของความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรของตรงนี้นะคะ อาจจะมีเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ตรงนี้ flirt เป็นภาวะจีบจีบกันค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ถ้าตามหน้าไพ่มี2คนนะคะ หลักๆนะก็จะเป็นธาตุลมกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวได้9ถ้วยเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ999เรียงกันเลยอะเพิ่งเห็นขอโทษด้วย คือ ในความเจ้าชู้ของใครบางคนตัวคุณหรือว่าคนอื่นเนี่ยนะ ที่เข้ามานะ มันทำให้คุณไม่สบายใจ ถ้าถามว่าเขาสนใจคุณเยอะไหมก็ใช่ จนทำให้บางครั้งเนี่ยคุณอยากจะหันหลังออกไม่สนใจออกมาอยู่คนเดียวก็ได้เหมือนกันทำนองนี้นะแล้วก็ ถ้ากับในพฤติกรรมที่ว่าคุณกำลังจะไปเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญสนใจคุณมาก ซึ่งอันนี้ก็ตรงตามหลักจิตวิทยาต่างๆนะ ถ้าคนที่มันจะสูญเสียมันก็จะแบบ คว้าเอาไว้ไม่ให้ไปทำนองนี้นะก็ลองดูแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาส เพราะว่าคุณไม่สนใจ คุณจะปล่อยคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปแล้วนะ ได้ไพ่8ไม้เท้าขึ้นเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์พัฒนาไป ก็เลยคุณต้องลองแบบพยายามเอ้ยฉันจะแบบจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะทำให้เห็นนะไม่ต้องพูด คือถ้าพูดเนี่ย มันไม่ค่อย work ต้องทำให้เห็น action speak loudly นะคะ แล้วก็ loudly louder นะแล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าพอจะไปปั๊บได้ไพ่ Wait ขึ้นก็น่าจะเป็นลักษณะว่าแกล้งแซงว่านะทำเหมือนจะไปไม่ได้ไปจริงทำนองนี้ค่อนข้างจะชัดหยุดดูอยู่เอายังไง แล้วก็ไพ่จบได้ไพ่ Temperance เกิดขึ้นมามาไปไปมามาหายหายตรงนี้สำหรับใครบางคนก็มีโอเคยังไงก็เข้าใจว่าน่าจะครบถ้วนระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ถ้าใครเห็นว่าเอ้ยคลิปนี้มีประโยชน์นะ อาจจะเป็นในเรื่องมูเตรูหรือไม่ใช่มูเตรูเรื่องแบบอะไรที่แจงสอดแทรก เทคนิคหรือว่าความรู้อะไรไปบ้างเนี่ยนะคะ ถ้ามีประโยชน์กับคนอื่นๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ